สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วิวมาบอกวิวแวะมาบอกเป็นทริคสั้นๆนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาเรื่องของสิวอุดตันของทุกคนอ่ะจะดีขึ้นถ้าทุกคนรู้ทริค แบบนี้นะคะ ก็คือแวะมาบอกสั้นๆแป๊บเดียวเองนะคะ คือหลายๆคนน่ะชอบแบบต้องไปกดสิวอยู่บ่อยๆ จะต้องไปกดสิวทุกสัปดาห์ หรือไม่ก็ต้องไปฉีดสิวอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าปัญหาสิวอะค่ะที่ทุกคนเป็นน่ะมักจะเกิดมาจากสิวอุดตันเป็นหลักเลยนะคะวิวบอกทริคง่ายๆทุกคนลองนำทริคนี้ไปปรับใช้กันนะคะ อยากให้ทุกคนผิวใสกันทั่วหน้าค่ะ ทริคสั้นๆก็คือว่าก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะ ให้ทุกคนหา cleansing อะค่ะ ที่เป็น cleansing คู่ใจของเรานะคะ เป็น item อะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่ายังหา cleansing อะไรที่ใช้แล้วไม่ถูกใจสักที ใช้แล้วสิวอุดตันก็ยังไม่หายสักที ใช้แล้วสิวอุดตันก็กลับมาขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะ วิวแนะนำว่าก่อนที่เราจะล้างหน้าค่ะ ให้เราปั๊มด้วย WELPANO Lotion Cleanser ขวดนี้นะคะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ จะเกือบ สี่สิบ ท่านแล้วนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านค่ะ ใครเข้ามานะคะแล้วสนใจนะคะ เราพิมพ์สั้นๆนะคะว่าสนใจนะคะ เดี๋ยววิวช่วยแนะนำต่อให้ทางแชทนะคะ ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้โปรโมชั่นกับท่านที่พิมพ์คำว่าสนใจเนาะนะคะ จะให้โปรโมชั่นกับท่านที่พิมพ์คำว่าสนใจ หรือว่าใครต้องการจะให้ปรึกษาให้คำแนะนำเพิ่มเติมพิมพ์คำว่าสนใจง่ายๆนะคะวิวแวะมาบอกทริคสั้นๆนิดเดียวค่ะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะ ให้เราหา cleansing คู่ใจของเราให้เจอค่ะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาได้ค่ะ คุณสิริวิมลสนใจนะคะ ใครสนใจแล้วอยากให้สิวอุดตันหายนะคะ แล้วอยากได้รับโปรโมชั่นพิเศษ คุณพิมพ์ง่ายๆค่ะคำว่าสนใจนะคะ คุณปาริยานะสนใจค่ะ ได้เลยค่ะ ใครเข้ามาดูไลฟ์แล้วสนใจ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษ อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติม พิมพ์สั้นๆนะคะว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวท่านจะได้รับสิทธิพิเศษนั้น พร้อมกับคำแนะนำดีๆแน่นอนค่ะ แนะแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะล้างหน้านะคะ เราจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องใช้โลชั่น cleanser ขวดนี้นะคะ ขวดนี้เลยนะคะ ถ้าเราจำชื่อเขาไม่ได้ให้เราจำว่าขวดปั๊มแถบสีเขียวก็ได้ค่ะ คุณสุพรหอมขาวสนใจนะคะ ยินดีมากๆนะคะ ก็คือปั๊มโลชั่น cleanser ขวดนี้ แล้วเราเช็ดก่อนล้างหน้าทุกวันเลยค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ แม้ในวันที่เราแต่งหน้าหรือไม่แต่งก็ตาม แม้ในวันที่เราทาครีมกันแดดหรือไม่ทาก็ตาม แม้ในวันที่เราทาแป้งหรือไม่ทาก็ตาม ทุกวันท่องไว้ขึ้นใจเลยนะคะจำเป็นมากเลยที่ต้องมีโลชั่น cleanser ขวดนี้นะคะ clean ก่อนที่เราจะล้างหน้าทุกวันเป็นประจำตอนเย็นค่ะ ตอนเช้าไม่ใช้ไม่เป็นไร แต่ตอนเย็นต้องใช้นะคะ อันดับแรกนะ clean ก่อนล้างหน้า สิ่งที่พิเศษอะค่ะ คุณนิกกี้บอกว่า cleansing ใช้ดีมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณนิกกี้นอกจากจะชอบ cleansing ขวดนี้แล้วยังชอบโทนเนอร์มากๆนะคะ คุณนิกกี้เข้ามารีวิวแบบจากหัวใจจริงๆนะคะ และนอกจากคุณนิกกี้คุณอริสาสนใจนะคะ ใครสนใจแล้วอยากได้รับโปรโมชั่นพิเศษ คุณพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เราจะให้สิทธินั้นกับท่านที่พิมพ์สนใจค่ะ แล้วท่านอย่าลืมไปดูที่ช่องทาง inbox นะคะ จะมีข้อความเนี่ยตอบกลับไปที่ inbox แล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษนั้น พร้อมกับได้รับคำแนะนำดีๆเพิ่มเติมนะคะ คือเราใช้โลชั่น cleanser ค่ะ clean ก่อนล้างหน้านะคะ แล้วคุณจะสังเกตเลยว่าหัวสิวอุดตันที่เป็นหัวสิวขาวนะคะ จะหลุดออกติดสำลีมาง่ายขึ้นมาก วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เราจะได้ไม่ต้องไปกดสิวบ่อย จะเป็นวิธีที่ทำให้ทุกคนหน้าเนียนใสนะคะ เพราะว่าโลชั่น cleanser ขวดนี้ค่ะ เขาอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากมายนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมี Rose Water Extract นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยจัดการกับสิวอุดตันของทุกคนค่ะ สิ่งที่พิเศษกว่า cleansing ทั่วๆไปคือ โลชั่น cleanser ขวดนี้เขาจะสามารถ clean คราบสิ่งสกปรกทุกอย่างออกหมด รวมถึง clean คราบ makeup และสิ่งที่พิเศษคือเขาช่วยจัดการกับสิวอุดตันของทุกคนนะคะอ่าเขาเป็นโลชั่น cleanser ที่ clean แล้วสิวอุดตันหลุดง่ายนะคะ สิวอุดตันหลุดง่าย จากนั้นนะคะ item ที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยในตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของการจะได้รับสิทธิพิเศษ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ใครดูไลฟ์นี้อยู่แล้วอยากได้สิทธิพิเศษ หนึ่งแถมหนึ่ง ของ Mood Foam ขวดนี้นะคะ Mood Foam ขวดนี้เพิ่งเปิดตัวมาได้ สาม วันนี้ แต่บอกเลยว่ายอดสั่งจองถล่มทลายนะคะ และตอนนี้คิวจัดส่งแบบระเบิดระเบ้อจริงๆนะคะ คือตอนนี้คิวจัดส่งล้นหลามจริงๆ เรา run ออเดอร์ให้ตามคิวที่แจ้งสลิปเงินอ่าแจ้งสลิปชำระเงินเข้ามานะคะ Mood Foam ขวดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ที่เราจะสามารถใช้ต่อจากโลชั่น cleanser เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ก็คือ Mood Foam ขวดนี้เนี่ยเราใช้ล้างหน้าค่ะ ใช้ล้างหน้าตอนเช้ากับตอนตอนเย็นสองเวลา โฟมล้างหน้าขวดนี้สิ่งที่พิเศษคือ เขาจะสามารถสยบสิวอักเสบค่ะ ใครที่เป็นสิวอักเสบ ใครที่เป็นสิวบวมแดง ใครที่มีรอยสิว ใครอยากให้สิวยุบไวๆ ใครอยากให้สิวหายไวๆ และขจัดความมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ คุณพิมพ์ง่ายๆนะคะ ที่ใต้ไลฟ์นี้นะคะว่า คิว หนึ่ง นะคะพิมพ์ใต้ไลฟ์นี้ค่ะว่า คิว หนึ่ง นะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนั้น คือคุณจะได้รับสิทธิ์หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ คุณจะได้รับสิทธิ์หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อ่า ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเป็นมูดโฟมนะคะ มูดโฟมที่อุดมไปด้วยอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากถึง สิบ ชนิดนะคะ ที่จะเข้าไปจัดการ เป็นกระบวนการเป็นเทคโนโลยี micellar ที่เข้ามาช่วยในกระบวนการล้างหน้าของทุกคนนะคะ ใครอยากให้ความมันส่วนเกินออก ใครอยากให้ผิวหน้าเรียบเนียนนะคะ เมื่อ เมื่อ เมื่อสักครู่บอกไปแล้วคือสอง trick ง่ายๆนะคะ ล้างหน้าด้วย อ่า clean ก่อนล้างหน้าด้วยโลชั่น cleanser จากนั้นล้างหน้าต่อด้วยมูสโฟมขวดนี้ค่ะ อ่ เพียงแค่สองขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยหมดปัญหากับเรื่องของสิวอุดตัน และขจัดความมันส่วนเกินนะคะ พร้อมเผยผิวใส พร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปด้วยกันนะคะ ใครดูไลฟ์นี้อยู่แล้วสนใจ คุณพิมพ์ง่ายๆนะคะ สนใจค่ะ แล้วเดี๋ยวแนะนำต่อให้นะคะ พร้อมกับมอบโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวคุยกันต่อทางแชทนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ